คุณเจสซี่มนัสนันท์บุญโต เป็นประธานจัดงานมอบโล่รางวัล The World's Highest Award 2023 วันเดียวจัด 3 งาน ณ เวทีการประกวด The Star Model Thailand and International 2023 พร้อมเปิดตัวเพลงใหม่ Blink น้องแองจี้ แองเจลีนา จอห์นสัน ศิลปินคนแรกของค่ายเพลง TSM Entertainment ค่ะ
ก็ ทุกรุ่นที่ว่าปีที่แล้วปีที่1กับปีที่2ก็ได้เป็นนักก็คือได้เป็นนักแสดงแล้วก็ได้เป็นศิลปินกันไปหลายคนเลยคราวนี้ปีนี้เราก็เพิ่มรุ่นมินิเข้ามานะคะมินิก็คือเป็นรุ่นเด็กทารกซึ่งตรงเนี้ยเด็กก็จะได้ ในงานของเกี่ยวพวกโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเราก็เลยเริ่มตั้งแต่เด็กอายุ6เดือนจนถึง21ปีอะค่ะที่ว่าจัดในการประกวดในครั้งนี้ก็อย่างที่บอกว่าเด็กอะค่ะจะต้องได้รับการฝึกการที่เราพาเด็กมาประกวดในครั้งนี้ค่ะก็เพื่อที่จะเป็นการฝึกเด็กเพื่อให้มีลองร้องจริงเวทีจริงเต้นจริงแต่เราก็อย่างที่บอกว่าเราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าเขา จะ เก่งแล้วก็อยู่ใน สายตาของ ค่ายดังๆอย่างเงี้ยค่ะเขาพอเขาเห็นปุ๊บผลงานน้องเขาก็สามารถที่พร้อมใช้งานได้เลย